ปัญหามันเป็นยังไงครับ
ก็ถนนเส้นนี้ปัญหาก็คือตอนนี้ ได้รับ ความเดือดร้อนนะครับจาก จากบางบางครั้ง ผู้คนสัญจรไปก็คือมีถนนชำรุดเสียหายเป็นบริเวณ เป็นบริเวณมากนะครับนะครับในช่วงนี้และในช่วงนี้ ช่วงหน้าน้ำเนี่ยคนจะสัญจรไปมากันกันใช้ถนนเส้นนี้กันเยอะขึ้นมากขึ้นครับก็อยากจะให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับมาช่วยกันซ่อมแซมถนนเส้นนี้ให้ดีครับเพื่อให้ประชาชนพี่น้องของเราเนี่ยได้สัญจรไปมาโดยได้ปลอดภัยครับ
ถนนสภาพถนนเป็นยังไงบ้างครับแต่ละจุด
สภาพถนนตอนนี้นะครับก็มีชำรุดเป็นบางบางส่วนนะครับ เป็นจำนวนมากครับ
เป็นมานานยังครับ
ก็เป็นมาได้สักสองสามเดือนแล้วครับ
คุณครูครับถนนเส้นนี้มันเป็นยังไงครับ
เป็นหลุมเป็นบ่อมากเลยค่ะ แล้วก็เวลาเดินทางเนี่ยลำบากนะคะ ช่วงหน้าฝนน่ะจะมองไม่เห็นหลุมอะค่ะ บางทีตกลงไป รถก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นเลย
อืม
หลายรอบมากค่ะ ก็คือเดือดร้อนแล้วก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยอะค่ะ พวกรถเล็ก รถใหญ่ก็ร่วงข้างทางก็มี
ถนนนี่เป็นมานานยังครับ
เป็นมาเป็นเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมอีกแล้ว ตอนนี้มาเจอน้ำท่วมแล้วก็จะมีเต็นท์นะคะ มาตั้งก็ยิ่งเพิ่มความลำบากให้อีก ทั้งสายเลยอะค่ะ ตั้งแต่วัดไผ่ล้อมเข้ามาค่ะ หลุมอะค่ะ
อ๋อนี่เกิดจากตกหลุม
ใช่ค่ะ ตกหลุมแล้วหนูว่าขับไม่ค่อยเก่งอะค่ะ หลบไม่พ้นนะหลายรอบ
ก็กระแทก
กระแทก มันมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าหนูมาแค่นี้ ต้องมาทำมาเรียนมาโรงเรียนทุกวันนะคะ